สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคน พ้อกับน้องสาวหล่าคือเก่าพี่น้อง แต่ให้เสียงบรรยายโดยเคยหล่าคือเก่าเนาะ น้องน้ำกับน้องมินี่สิพากันไปไสนี่ บ่
นี่น่ะ
ซุเจ้าสิไปไสโอ้บ่ฮ้อนแดดบ่ บ่ฮ้อนบ่ คือบ่ใส่หมวก ไป
เอาหมวกไม่ได้หมวกซักอยู่
อ๋อ โอ้ยฮ้อนแดด สิลงไปเบิ่งพี่น้อง เขาเจ้ามาส่งหยังอะน่ะรถไผเนาะ รถไผลอย
เดี๋ยว ห้องน้ำ
ป่ะป่ะไอ้น้ำถ่าอยู่นี่แล้วไอ้น้ำกินยาอยู่ เนาะ สิไปนำอยู่
ไปไหน
ลงไปนี่ละ เอาบ่หมวก เนาะ ไป อีลอยบ่ได้กิน
อย่างก้อนเดี๋ยวนะ
อีลอยบ่ได้กินยาก็บ่เอาเอ้ยน้ำกินยาเอาจุมเจ้าได้พากันย่างก่อนไป
อย่างก้อนยังไง
ไปดูสิ แม่นรถอันไก่ทองบ่
ถ้าไม่ใช่ก็กลับมาคืนแล้ว
อ้าวครับบ่แม่นก็กลับคืนตัว ไปดูก่อนพี่น้องแม่นรถน้องแคทอยู่บ่ น้องแคทออกรถใหม่บ่ หรือว่าแนวใด หรือว่าเพิ่น จ้างให้เขาเจ้ามาขนของให้บ่
แล้ว ไม่ใช่นะ
อิหยัง
ไม่ใช่ ไม่ใช่หรอก ให้ป้านี่นะเจ้า
ลุงเทน
ห้องน้ำดิ
ปาดโต หมากม่วง
ใช่เหรอ โอ้ยรถส่งทาน
ไสไปเบิ่งก่อนบ่แม่นบ่รถบักไก่ทอง อ้าว ข้อยนึกว่ารถอัน ไก่ทองบ่แม่นบ่ซะ แม่นไก่ทองอยู่ในรถลุงน่ะบ่จัก โดย
ไก่ทองบ่ดอกมา
อ้าวข้อยรอ
ออกมาแม่ชานม
นึกว่าไก่ทองอยู่ในอันรถลุงบ่แม่นเนาะ โอ้ย
สารน้องเหลียง
บ่ข้าวสารบ่นี่
เข้าสารครับ
ใช่น้องเอ๊ะ
ปลา ไปตึกปลาในน้องนะ อีแม่น่ะจะกินกุ้ง
ไปสอนเอาเลย
ห่วยลูกว่าเฮิงบ่ได้บ่สิมาสอนไปกิน
อืม
ปลาหยังป้า ปลาจีน
ไปกินปลานวลจันทร์หรอกปลา
พุ่นน่ะเฮาแนว
ในไปเล่นไหม
เออในอันในหนองหน้าบ้านน่ะบ่ลุง
อืม
ของแนวอัน
อืม
น้ำน้ำเรามันบ่ได้บุกจักเทื่อดิ
ช่วงนั้นไปสีข้าวนำเพิ่นน่ะปลาน่ะยุบๆอยู่
โอ้ยกุ้งก็หลาย
เออ ปลานิลก็จนใหญ่เนาะปลานวลจันทร์ก็ใหญ่
ให้แผ่นนะปลานิ่น ตอนนี้เราปล่อยพี่เลี้ยงแล้วลูกมันปลา
อืม ปลา
แผ่น
ของมีมีรำให้มันกินเนาะลุงเนาะมีรำให้มันกิน อันนี้ข้าวสารออกเตรียมออกนาบ่ลุง
เอาชี้ให้เขาเจาะ เขาเขา
อ๋อ
เขาให้ดาว เขาถามเขาชี้
เออ โดย
เออ
ข้าวบ้าน เขาเจ้าอยู่นาเนาะอยู่บ้านนาการ
เสือเสือเป็นหมาใคร
มาปะนี่แหละ
เราไม่เชื่อ
อิหยังมาไผเพิ่นว่า
เสือน่ะมันเป็นหมาใคร
<laughs> เออ มาป้านี่แหล้ว
บ่เอาเมื่อบ้านล่ะคือคือบ่เอาลงปลาไว้บ้าน
นั่นปัจจุบันไปได้อีกบานนี่
บ่
เพราะว่าฉันเราเป็นบ้านเพราะว่าเอามานี่หน้าเพิ่นเขายังว่าอยู่
เออ เขาบ่บ่อยากแก่บ่
ไอ้
เขาบ่บ่อยากแก่
บ่กระเทินได้แก่มาแล้วก็ป้าบ้านน่ะก็ได้
พ่อไปทางไหนพ่อป้าอยู่หน้าป้าป้าไปโหลดเราว่ะ
เนี่ยมันแล้วบ่บ่นั่นแหละตอนนั้นเห็นลุงมาแล้วเอ้ามาแล้วปดมือ
มาแล้วก็สิเอาลงไว้ก็บ่
ว่าผู้นี้ก็ถ่ายคลิปไปได้บ่สิบอกกับบ่บอกอะไร
เนาะบ่เอ้า
นางไม่คือ
บ่ฮู้คือกัน <laughs> เอ้าว่า คิดว่าเออลุงฮู้อยู่ว่าเป็นลุงแต่ว่าอ๋อจักไผ สั่งหยังมาเออบ่จักคือกัน
บ่สั่งเฮาก็ได้ว่ามันสิบ่ได้ไวเนาะ เฮาก็ขึ้นไปเฮาก็ขึ้นไปวางสิบโมงกว่าเนาะเคยล่ะ
แม่นปะ
ขึ้นงานก็ได้
ขึ้นไปก็บ่ได้เฮิงได้ลุงเราก็มา
น่ะ
ชวนกันนะคันเว้าแล้วก็ชวนทางกัน
มองทางนี้ก็ได้นะขี้วัวเต็มเลย
คือว่าแล้วกันอยากเอาไว้แถวนอกประยามฝนตกเนาะ ฝนตกมาบัด
ไปดอกค้าง
ยาก
ไปเอาดอกค้างดู
ใช้ไก่เพิ่นเอามาใหม่เพิ่นไปไว้ใช่ปะ
อันนี้นะข้อน่ะ
เออไว้ในคอกบ่
จะกินน้ำได้หรือบ่แล้วเอาหายแน่น่ะอันผู้เจ้าพอเอาไก่มากกันน้ำก็บ่เอาเขาหาย
อันนี้เอาน้ำให้นะ
ป้าแล้วเอาไว้เนี่ยนะ
เอามันเอาเข้าไปบ่ได้บ่ทางใน
มันอาจดี
ปาโตดอกหยังนะคืองามแท้ ที่ไทยเขาเรียกดอกอะไรน้องน้ำ อ้าวมันสวยไหม
เกาะกันกันไปนะ
อ่าเรียนเรียนพระศิษนะ ชักยกสิ
เอ้ย
นี่พี่น้องมึงเนี่ย ดกอีหลี ดอกหางนกยูงป่านี่ ดอกอินทรีเนาะบ้านเฮาเอิ้นหมากอินทรี กินได้เด้อพี่น้องนี่ หมากมัน มามันเป็นหมากแล้วก็มาแก่กิน มีความสุขกลับคืนมาแล้วพี่น้องบัดนี้ เขาบ่าวไข่น้องแคท
นี่มันก็เกาะ
น้องไก่ทอง
เจ็บเจ็บอืม
ก็สิมาอยู่นา
อันนี้มันหักแสดงว่าแพ้อันนี้อันนี้น้อยๆมันนี่
สิมาอยู่นาสิมาเฮ็ดนาอยู่พี่เนาะ
อ่ะ
ไสของไผชนะ
บ่ทันได้เกาะ
อ้าวคือบ่เกาะ เป็นหยังคือบ่เกาะ
ทัดทัดทัด
หยังนะ ขาด
ยังขาด ยังขาด
เพิ่นสั่งถ่านมาพี่น้อง เตรียมพร้อมลงนา เตรียมพร้อมลงนาแล้ว วันเก่าๆกำลังกลับมา ทยอยทยอยกลับมา ก็สิมีหมู่มี คู่เว้าคู่จาเนาะแบบว่าเราก็ได้ เห็ดปวกออกในนี่ปีแล้วนี่ ปีนี้ก็สิบ่ทันอัน น้องไก่ทองแล้ว ปีแล้วนี่ในป่านี่เลยพี่น้อง ปีนี้โอ้ น้องไก่ทองอยู่ใกล้เนาะน้องไก่ทองอยู่ใกล้กว่า บ่ทันเพิ่นก็คักเราก็ตื่นตั้งแต่ ตีสองพู้นเนาะ มาเยื้องเอาก่อนโลด เว้าแล้วอยากให้ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฮ้อนตับสิแตกเลย ฝนตกมาเห็ดหอนก็สิได้ออกหน่อหมอกหน่อไม้ก็สิได้ออกเนาะ เล่นกันหลายๆบาทไผสิชนะหลายกว่ากัน
หนูแพ้
อ้าว
มามาเล่น
นึกว่าน้องแคทซื้อรถใหม่ซะดอกพี่น้อง บ่แล้วรถ เพิ่นมาส่งถ่าน
เฮ้ย เอาตัวนี้ไปซะ
ไผชนะบัดนี้
มินี่ชนะสองรอบแล้ว
น้องน้องน้ำชนะกี่รอบลูก
ยังไม่ได้ชนะเลย
เอ๊ะจักว่าอยากออกกล้องบ่จัก เอาลุยไหมไผสิชนะ
โอ้แพ้อีกแล้ว
อ้าวเปลี่ยนเอาตัวแข็งๆตี
ผมข่อยแข้งแล้ว
เอาเอา นี่ร้อยนะแข็งเลย
ไม่ยัง
เอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวเอาให้ไหม
ให้เอ้ยนำเอาเองโลดมันยังเก่ง
มินี่บอกว่า ลูกไก่สีเหมือนชานมเลย
ใส่ลูก
สีขาว
ใส่ใส่ลูกไก่ อย่าไปแข่งแดดไร พากันเล่นมากอกันพี่น้องเลย ตามภาษาเด็กๆ ได้เล่นนำกันอีกมื้อนี้ มื้อหนึ่งหรือกับน่าสิอีกสองมื้อ หรือแนวใดเผลอๆมื้ออื่นเอื้อยก็กลับเผลอๆกับมื้อฮื้อ
ไอ้ที่บอกว่า วันวันนี้หนูต้องไปนอนกับไอ้จีเพราะ พรุ่งนี้หนูก็กลับ
พรุ่งนี้บ่สิกลับ
แม่พูดมั่ว
พรุ่ง
แม่ว่าจะกลับวันที่สิบสองแต่ที่จริงแม่กลับวันที่
เออพรุ่งนี้บ่ พรุ่งนี้ก็สิกลับเลยพี่น้องเอ้ย ลูกสาวข้อยนี่ก็
ข่อยนะไม่แต่ชนะ
อืมเก่งหน่อยๆเนาะ คันแนวนี้ คันเอื้อยกลับนี่ลูกสาวข้อยก็จะว่าเมือบ้านปังนี่ก็บักเอ้ยเงียบเลยนี่
มินี่บอกว่าบาวด้าบอกว่ากลับบ้านแล้วมินี่บอกว่าให้หนูกลับก่อนแต่มินี่จะกลับ
อืมให้เอื้อยกลับก่อน แล้วมินี่ค่อยกลับบ่
ก็อยากไปส่งเสือแค่นี้
เจ้าอยากไปส่งไอ้เทน
ได้แล้ว
เจ้าอยากไปส่งไอ้เทนกับไอ้น้ำบ่ เล่นละแม่เอื้อยแล้วเลยนะ ดึงแฮงๆดึงแฮงๆ
เนอะ
อ้า
อีกแล้ว
ว เจ้าก่อไม่เป็นข้อยว่า
ใช่
ข้อยว่าเจ้าไม่มีเทคนิค มินนี่มีเทคนิค
จับแล้วเอาอันนี้ให้นะ
ป่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับ น้องสาวหล่าสบายดี